ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะ ลองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเจ้า CB500X เองนะฮะวันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์มาละ ไปดูกัน วันนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ เจ้า CB500X คันนี้นะฮะ เตรียมไป ออกทริปเหนือนะครับ ก็ ผมจะลองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองด้วยนะครับ นี่เตรียมไว้ละ อุปกรณ์ถอดกรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีน้ำมันเครื่องเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ศึกษาวิธีการไว้เรียบร้อย ไปมาดูกัน ก่อนอื่นก็ นี่ ได้มาละตัวถอด กรอง น้ำมันเครื่อง โอเค วางไว้ก่อน ก็เดี๋ยว ตัว จุกน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน จุกของน้ำมันเครื่องของเจ้า CB500X นะครับ อยู่ตรงนี้ นะฮะ ข้างใต้ เดี๋ยวนะผมจะทำไงให้เพื่อนๆเนี่ยนี่เพื่อนๆเห็นไหม จุกน้ำมันเครื่องอยู่ข้างใต้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา ถอดไปด้วยกัน ก็ เดี๋ยวนะ ดูก่อนใช้ประแจเบอร์อะไรวะ12หรือเปล่า น่าจะ12นะ โอเค12โอเค เต็มพื้นเลย ไอเราก็นึกว่าออกตรงกับกาดแคร้ง โถ่เอ้ย นองเต็มพื้นเลยนะครับตอนนี้ การ ลุยถ่ายน้ำมันเครื่อง ครั้งแรกก็จะมี อุปสรรคเล็กน้อย นี่นะครับใช้ตัวนี้ ยังใช้ไม่เป็นตอนนี้ ใช้ไงวะ น่าจะเข้าด้านนี้ได้ น่าจะประมาณอย่างนี้ แล้วก็ ดึงให้แน่น หรือว่าต้องถอดอกล่างก่อนหรือเปล่า ชิ้นนี้ โอเค ชิ้นนี้นะครับ น้ำมันเครื่อง น่าจะไหลหมดแล้วนะครับ แต่น้ำมันเครื่องเก่าก็ยังไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะ อันนี้น่าจะพอแง้มได้ละ น่าจะพอแง้มได้ละลองดูสิ แต่ถ้าถอดอันนี้อีกอันนึงก็จะง่ายเลย โอ้ย เข้าไปทำไมเปิดหมด เข้าไปตรงนู้นตลอด ผมแง้มออกมาได้เรียบร้อยน่าจะพอถอดได้ละ โอเค ลองดูสิ อ๋อผมน่าจะผิดด้าน มันน่าจะเป็นด้านนี้ น่าจะประมาณนี้นะครับ ขายไม่ออก แน่นมาก เดี๋ยวนะ มันแน่นหรือผมไขผิดด้าน แต่จากเซนส์ผมว่ามันน่าจะต้องขันทวนเข็มนะ เริ่มละเริ่มออกละ เดี๋ยวตั้งขาตั้งก่อนเดี๋ยวรถคว่ำ เริ่มแล้วครับเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว เริ่มขยับแล้ว น่าจะอีกสักทีนึง อ้าวมันไม่ใช่ขยับมันกลายเป็นบี้ไปเลย เดี๋ยวนะ โหกว่าจะ ถอดออกเล่นเอา เหงื่อตกเหมือนกันนะเพื่อนๆ โอเค ออกแล้วครับเพื่อนๆครับ น้ำมันเครื่อง ไหลบานเลย ไหลบานเลย เดี๋ยวปล่อยน้ำมันเครื่องไหล สักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวผมไปเตรียมน้ำมันเครื่องมา หลังจาก น้ำมันเครื่องไหลออกหมดแล้วนะครับก็ เช็ดทำความสะอาดนะครับ น็อตให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแหวนนะผมไม่ได้สั่งซื้อมานะครับแล้วก็ เช็ดทำความสะอาดตรง รูน็อต ให้เรียบร้อย โอเคแล้วก็ ขันเข้านะครับ ขันเข้า ผมหมุนเข้าก่อน โอเค เข้าละเดี๋ยวหมุนเข้าด้วยมือก่อนมันจะได้ไม่กินเกลียว ก็ ขันเข้า เอาแค่พอ ตึงๆมือนะจริงๆมันถ้าตามคู่มือมันต้องมีประแจ ทอร์กไว้ขันเนาะแต่ว่าผมไม่มี ก็ เอาแค่ตึงๆมือ เพราะว่าตัวแคร้งเนี่ย เป็นอลูมิเนียมนะครับถ้าเกิด ขันอัดมากไปเนี่ย มันจะแตกได้ เราก็ ขันเข้าแค่พอ ตึงๆมือ ปั๊บโอเค ตึงมือเรียบร้อย แล้วก็ ตัวกรอง ก็ เดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับ เปิดเล็กน้อยแล้วก็ เอา น้ำมันเครื่องที่เรามี กับนะครับ น้ำมันเครื่องสี ออก เหลืองๆทองๆนะฮะ ผมก็จะ เทใส่กรองเล็กน้อย นะครับ ให้ซีลมันโดนน้ำมัน หน่อย จะได้ มีน้ำมันเคลือบ ขยายตัว น้ำมันเครื่องค่อนข้างใสนะครับน้ำมันเครื่องค่อนข้าง เป็นสีใสเลยสีเหลืองใสๆครับ ก็ ไขเข้าไป โอเค ซื้อกรองน้ำมันเครื่องแบบที่มีปลายเป็น อันนี้ก็ดีนะเป็นหกเหลี่ยมเงี้ย มันขายง่ายดีอ่ะ ก็จะใช้ เดี๋ยวนะดูเบอร์14หรือเปล่าไม่ใช่ เบอร์16นะครับ อ้าว ตายละ เบอร์16ไม่มี <laughs> โถโถโถ จะเบอร์15ก็ไม่ได้ เบอร์16ไม่มีทั้งนั้น ซะอย่างนั้น แม่อุตส่าห์เลือกซื้อ แบบที่เป็น ปลายหกเหลี่ยมละ เบอร์16ไม่มี เดี๋ยวต้องไปเอา แจล็อกมา ขันเข้า เบอร์อื่นมีหมดเบอร์16ไม่มี เดี๋ยวเป็น ประแจล็อก โอเค ปั๊บ พอกันได้ อีกสักทีแล้วกัน เพื่อความชัวร์ โอเคตึงมือละ โอเคครับ ตึงมือเรียบร้อย ก็ เดี๋ยวจะเทน้ำมันเครื่องใส่นะครับ ก็รอบนี้ผมเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องก็ จะเติมประมาณ 2.7 ลิตร เราจะเติมเข้าไปกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเติมประมาณ 2.7 ลิตร ต้องเข็นรถออกมาที่โล่งๆนิดนึงนะครับ พอดี เจ้าคันนี้ ไม่มีขาตั้งคู่นะฮะ ก็จะลำบากนิดนึง ในการยกท้าย ตอนยกเนี่ยก็พยายามดูอย่าให้แฮนด์มันพับไป ข้างไหนข้างหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นน้ำหนักมันจะเทไป นะฮะ แล้วก็พอได้กึ่งกลางแล้วก็ยกได้เลยนะครับ โอเค ลองมาดูกัน ว่าระดับเป็นยังไงบ้าง โอเค นี่เป็นตาแมว เดี๋ยวผมลองสตาร์ท ให้น้ำมันเครื่องมันวนเข้าเครื่องหน่อยก่อน หลังจากสตาร์ทติดเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องก็ วน เข้าเครื่อง ไป เยอะเลย เมื่อกี้เต็มตอนก่อนสตาร์ทเครื่องเต็มตาแมว ตอนนี้น้ำมันเครื่องลงไปถึงระดับ ต่ำสุดของตาแมวแล้ว นะครับเดี๋ยวติดเครื่องไว้ประมาณสัก5 นาทีก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า ต้องเติมเพิ่มเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวรอดูกัน ติดเครื่องไว้ก่อน ระหว่างรอ ติดเครื่องเดี๋ยวก็จะหยอดโซ่ไปด้วย จริงๆโซ่ก็ยังพอชุ่มอยู่นะ เพราะว่าเพิ่งหยอดไปไม่นาน หยอดนิดๆหน่อยๆแล้วกัน น่าจะเป็นข้างในที่หยอดไม่ค่อยถึง ค่อนข้างจะฝืดนะเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนตัวประคองโซ่ไปแล้วมัน กับยัง มันเป็นสเตอร์ใหญ่อะมันก็เลยมีส่วนของสเตอร์ที่มันไปกิน ตัวประคองตัวพลาสติกของตัวประคองโซ่นิดนึง เดี๋ยวต้องรอให้ตัวประคองโซ่มันสึกไปอีกหน่อย น่าจะ smooth ขึ้น โดยสรุปนะครับก็เติมน้ำมันเครื่องเพิ่มไปนะครับรอบนี้ผม เติมไปหมด3ขวดเลยเพราะว่า มันมี6ด้วย อยู่ประมาณนึงนะครับเพราะว่ากรวยมันใหญ่กว่าช่องนะฮะแต่ก็ ดีครับกับประสบการณ์ครั้งแรก ที่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองนะฮะแล้วก็ต่อไปก็จะ service เองทุกอย่างเลยนะครับ ผมว่าดีเลยนะครับ เป็นการเรียนรู้ที่ดีนะฮะ ได้ดูแลรถที่ตัวเองใช้เองได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ทำข้างนอกนะครับ แล้วก็ใช้ด้วยดูแลได้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นการดูแลเบื้องต้นนะ ไม่ถึงขนาดซ่อมเครื่องอะไร แต่ว่าผมว่าถ้าเกิดใช้รถปกติเช็คน้ำมันไม่ให้ขาดนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะดูแลแค่ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ทำอะไรมากมายไปกว่านี้ โอเค วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็รอติดตามทริปของผมนะฮะ ทริปเหนือวันที่ 9-12 นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปต่อไปวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ